กลุ่มปราสาทตาเมือนตั้งอยู่ที่ช่องเขาตาเมือนหรือช่องเขาตะเมียงเทือกเขาพนมดงรักตำบลตะเมียง อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์วันนี้จะพาไปท่องเที่ยวที่นั่นครับ สวัสดีครับวันนี้เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมพี่เข็มแล้วก็ตะวันเนี่ยนะครับเราก็มาเดินทางอยู่แถวภาคอีสานของประเทศไทยอีสานตอนใต้จังหวัดสุรินทร์ครับที่สุรินทร์เนี่ยนะครับก็จะมีปราสาทเยอะเพราะว่าเป็นเส้นทาง ราชมังคลาสมัยโบราณซึ่ง เป็นการติดต่อกันระหว่าง เขมรสูงกับเขมรต่ำนะทางฝั่งฝั่ง เทือกเขาพนมดงเร็กฝั่งนี้ก็จะเป็นเขมรสูง ฝั่งนู้นฝั่งประเทศกัมพูชาปัจจุบันก็เป็นเขมรต่ำนะครับวันนี้เราจะไปที่ช่องเขา ตะเมือนตะเมียงช่องเขาตะเมียงซึ่งที่นั่นจะมีปราสาทใหญ่อยู่ปราสาทหนึ่งชื่อปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมียงหรือปราสาทตาเมือนธมธมก็แปลว่าใหญ่นะครับก็จะไปที่นั่นนะอยู่ห่างจากอำเภอตัวอำเภอพนมดงเร็กไม่ไกลก็ประมาณสัก สิบกว่ากิโลนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปปราสาท ตาเมือนธม ตะวันเคยมายัง
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเอาเป็นว่าคนภาคอีสานก็ไม่แน่ใจนะไปดูปราสาทตาเมือนธมกันครับ ครับเดินทางเข้ามาในกลุ่มปราสาทตาเมือนเนี่ยนะครับเส้นทางก็อันนี้จะขึ้นเทือกเขาพนมดงเร็กหรือพนมดงรักแล้วนะครับก็วิวทิวทัศน์ก็สวยงามมาตลอดเลย พอเราเข้ามาปราสาทแรกที่เราจะเจอก็คือปราสาทตาเมือนครับปราสาทตาเมือน นี่ บริเวณที่อยู่ริมถนนเลย ปราสาทเป็นปราสาทหลังเล็กๆครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆนี่คือปราสาทตาเมือนซึ่ง สร้างในช่วงสมัยพุทธศตพุทธศตวรรษที่สิบแปด ก็คือสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่ง กลุ่มปราสาทตาเมือนเนี่ยก็คือบทอยู่บนเส้นทาง ระหว่างเมือง นครวัดนครธมกับเมืองวิมายะปุระหรือวิมาพิมายนั่นเองนะครับปราสาทตาเมืองเนี่ยก็เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าศาสนสถาน ประจำที่พักของคนเดินทางในสมัยโบราณเป็นพุทธสถานนะครับ ก็ ตัวปราสาทเนี่ยก็สร้างด้วยหินทรายไม่ใช่ประทานโทษไม่ใช่หินทรายเขาเรียกศิลาแรงนะเห็นว่า สร้างด้วยศิลาแรงเป็นปราสาทขนาดที่ไม่ใหญ่มาก นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าแสงก็สวยมากเลยทีเดียวก็จะเห็นว่ามีการเรียง ศิลาแรงไว้เนี่ยเป็นก้อนใหญ่ๆตัวปราสาทเนี่ยหันหน้าไปทางทิศ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับ ส่วนใหญ่ก็กลุ่มปราสาทเนี่ยก็จะสร้างหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เป็นศาสนสถาน นี่ ก็ สร้างด้วยศิลาส่วนซุ้มประตูเนี่ยนะครับก็จะสร้างด้วย หินทรายครับแกะสลัก เนี่ยก็จะเห็นว่ามีภาพแกะสลัก ที่หน้าบันเนี่ยสวยงามทีเดียวนะครับ ครับเราจะเดินเข้าไปในตัวปราสาทนะครับ ก็เป็นปราสาทที่ ไม่ใหญ่มาก มีช่องเอ่อ ประตูมีการเรียงอิฐที่ สวยงาม นะครับ คือด้านบนเนี่ยนะครับก็มีการเรียงอิฐ แบบนี้เนี่ย โดยการสร้างโดยการเรียงอิฐซ้อนๆกันขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิลปะการก่อสร้างในสมัยเขมรโบราณที่น่าทึ่งมากนะครับ แล้วก็เรียงกันเป็นตัวอาคาร ค้ำยันกันอยู่แต่ว่าตรงกลางนี้ก็จะพังทลายไปนะครับ บริเวณนี้ก็จะมีส่วนของเอ่อ เรียกว่า ศิวลึง คือมันเป็นช่วงที่มีการรอยต่อกันระหว่างศาสนาพราหมณ์ศาสนาฮินดูกับศาสนาพุทธนะครับ ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นพุทธศาสนา จากปราสาทตาเมือนเราจะเดินทางเข้าไปใกล้ชายแดน กัมพูชาอีกนะครับก็จะไปเจออีกสองปราสาทนะครับเดินทางกันต่อเลยครับ เป็นไงตะวันวันนี้มาดูของเก่า มาดูปราสาทแล้วเดินเก็บอะไรน่ะ
เก็บเม็ด
เก็บเม็ดอะไร
เม็ด พัน ไม้ป่า
เออเม็ดมะค่าโมง นะ นี่ก็มีความสุขกับการเก็บเม็ดมะคันมะค่าโมงเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะครับ ถัดจากปราสาท ตาเมือนเข้ามาก็จะมาเจอปราสาทอีกอันเขาเรียกปราสาทตาเมือนโต๊ดนะครับปราสาทตาเมือนโต๊ดซึ่ง ปราสาทตาเมือนโต๊ดเนี่ยก็อย่างที่บอกเนี่ยนะครับ ก็เป็นอโรคยาศาลาก็คือเป็น โรงพยาบาลนั่นเอง ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็อยู่บนเส้นทางเดินทางเนี่ยนะครับก็จะสร้าง โรงพยาบาลหรืออโรคยาศาลาไว้นะครับก็เป็นปราสาทที่ก่อสร้างด้วยศิลาแลง แล้วก็หินทรายนะครับ ก็ อยู่เส้นทางใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเดินเข้าไปดูผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ ปราสาทตาเมือนโต๊ดก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก นะครับตอนนี้ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะเห็นว่ามีความสวยงามทีเดียวนะครับ อ่าอันนี้เป็น ส่วนที่ล้อมรอบล้อมรอบก็เป็นจะเป็นอ่าศิลาแลงก้อนใหญ่ๆนะ เพราะในช่วงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า กัมพูชาเอ้ยไม่ใช่ประเทศกัมพูชาอาณาจักรเขมรโบราณก็จะเกิดความรุ่งเรืองมากๆทีเดียว นะครับนี่เราจะเดินผ่าน ช่องเขาเข้าไปช่องไม่ใช่ช่องเขา ช่องประตูซุ้มประตูเข้าไปเนี่ยนะครับ มันเป็นภาพที่สวยงามกับแสง เมื่อ พ้นซุ้มประตูเข้ามา นี่ครับก็จะเห็น ปราสาทตาเมือนโต๊ด โต๊ดแปลว่าเล็ก ครับสวยงามทีเดียว ตะวันรู้ไหมนี่คือ โรงพยาบาลในสมัยโบราณนะเมื่อพันกว่าปีมาแล้ว เขาเรียกอโลคยาศาลานะครับก็ บริเวณตัวปราสาทเนี่ยก็จะตรงซุ้มประตูก็จะก่อสร้างด้วยหินทรายเพื่อความแข็งแรงแล้วก็แกะสลักได้ รูรูที่เห็นอยู่นี่ตะวันรู้ไหมว่าเขาเป็นรูอะไร เนี่ย รู้ไหม
รู้อะไรพี่
เป็นรูที่เขาเจาะไว้เพื่อที่จะ ใช้ลากหินมาไง
โอ้
เขาจะเอาหนังวัวหนังควายเนี่ยนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็ ใช้ช้างใช้ม้าใช้ควายลาก แล้วก็ตัดมาเป็น ลองดูร่องรอยของการตัดหินนี่ตะวันมาดู จะเห็นว่า สมัยโบราณเนี่ยเขาไม่ได้มี เอ่อเลื่อยตัดเหมือนปัจจุบันนะ แต่ว่าเขาตัดจนแนบสนิทเลยอะเห็นไหมเอาเข็มยัดเข้าไปยังไม่ได้เลย เนี่ยแล้วก็วางเรียงซ้อนๆกันอยู่เนี่ย นะครับถือว่า ต้องทึ่งในฝีมือของช่างโบราณนะใช่ไหม
ครับพี่
โอ้ เขา มีกว่าจะสร้างได้แต่ละปราสาทไม่ได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในปัจจุบันนี้ อันนี้ก็เป็นเอ่อ แหมมีคนเอามาไหว้ของกันเยอะเลยก็ไม่กล้าเดินเข้าไปละ เอาเป็นว่ามีกลิ่นขี้ค้างคาวอยู่ ครับเดินดูข้างรอบๆก็แล้วกัน ให้เห็นรูปแบบการเรียงหินนะครับ สวยงามเป็นตัวปราสาทประธานอยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นประตูด้านนี้เป็นประตูหลอก ประตูมีเข้าด้านเดียว นะครับแล้วมีซุ้มกำแพง รายรอบ ก็ถือว่าเป็นปราสาทขนาดเล็กนะครับด้านหลังก็เป็นประตูหลอกนะครับและที่หน้าบันก็ไม่ได้มีการแกะสลักไว้ ก็เป็น โรงพยาบาลแหละ ส่วนด้านข้างตัวที่ตะวันยืนอยู่นะรู้ไหมคืออะไร
เป็นห้อง
เป็นห้อง อันนั้นเขาเรียกว่าบรรณาลัย นะตรงนี้เขาเรียกว่าบรรณาลัยหรือห้องสมุดนั่นเองห้องเก็บเอกสารเนี่ยก็ส่วนใหญ่ปราสาทก็จะสร้างอย่างนี้ไว้
ห้องทึบเลยนะ
เอ่อทึบมืดนะข้างในนะเอ่อถ้าเราดูหนังบ่อยๆก็ นาคีใช่ไหมนาคีใช่ไหมเดินเข้าไปเราจะเจองูไหมเนี่ยเอาเป็นว่าคุณเดินเข้ามาเป็นเพื่อนหน่อยดิเออ
นาที อืม
โอ้โหมืดตื้อๆเลยเอาเป็นว่า
ห้องทึบเลย
เขาสร้างหลังคาทึบฮะ
อยู่ตรงนี้ อ๋อมีช่องอากาศตรงนี้
มีช่องอากาศอ่ามีช่องอากาศอยู่ เอามานะ เอาเป็นว่าก็ เหมาะที่สำหรับจะ
โอ้ <laughs>
ถ่ายหนังลึกลับ ฮะถ่ายหนังลึกลับเอาเป็นว่าเราดูแค่นี้พอ ปราสาทตาเมือนโต๊ด นะ นี่ถ้าเดินมาคนเดียวก็ไม่กล้าเข้าไปหรอกแต่ ได้รับแสงตอนเช้าเนี่ยสวยงามมาก นะครับเราก็ทึ่งในฝีมือของช่าง
โอ้หัวเจดีย์เหมือนกัน
เขมรโบราณ บนยอดสุดเนี่ยก็จะมีการแกะสลักเป็น
เหมือนกัน เหมือนเหมือนเหมือนที่นู่นเหมือนกันบัวเหมือน
บัว เออเหมือนกับตาเมือนเหมือนกับปราสาทตาเมือนนะครับ อันนี้ได้รับการบูรณะใหม่จากกรมศิลปากร อ่ะ จากปราสาทตาเมือนโต๊ดเราจะไป ตาเมือนธม ธมซึ่งแปลว่าใหญ่ นะเหมือนนครธมอ่ะ ธมแปลว่าใหญ่ ส่วน บริเวณนี้เป็นสระน้ำ เอ่อ เขาเรียกว่าบารายนะก็จะเรียงด้วยหิน ก็ไว้ นะก็จะอยู่ข้างปราสาท เป็นบารายก็มีน้ำขังอยู่นะครับ ย้อนไปทางซ้ายก็จะเห็นภาพปราสาทที่สวยงามอีกครั้งหนึ่ง ไปเราเดินทางต่อ เข้าไปอีกนิดนึงก็จะเจอตาเมือนโต๊ดซึ่งตาเมือนโต๊ดเนี่ยจะติดชายแดนเลย ในปัจจุบันสมัยก่อนก็เป็นอาณาจักรเดียวกันล่ะครับ เข้ามาอีกไม่ไกลมากนะครับก็จะถึงปราสาทตัวอาคารใหญ่นะครับปราสาทตาเมือนธม กองร้อยรอ สองหนึ่งสองนะครับ ก็เป็นจุดที่เขาเรียกว่า จุด ถ้าในปัจจุบันก็ถือว่าเป็นจุดสุดเขตแดนของไทยกับกัมพูชานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเทียบในสมัยโบราณก็เป็นเขตเดียวกันละครับก็คืออาณาจักรเดียวกัน นะครับในสมัยซึ่งในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดก็ถือว่าบริเวณนี้ก็คือเป็นส่วนของอาณาจักรเขมรโบราณนะครับ ก็จะต้องติดต่อทหารแล้วไม่มีทหารอยู่เลยเดี๋ยว
นั่นนั่นพี่เจอแล้ว
เอ่อ นู่นไงไหนครับ
เดี๋ยวเดินไปถาม
สวัสดีครับท่าน ผมจะเข้าไปเที่ยวปราสาทนะครับท่านท่านเอ่อผมจะอนุญาตเข้าไปได้ไหมครับ
มาจากไหนครับ
มาจาก Cholburi ครับ
ก็ขออภัยในความไม่สะดวก
เออเข้าได้ไหมครับ
ปิดครับ
อ้าวปิดเลยเหรอ อืมตั้งใจมาเกี่ยวโควิด
อ๋อตอนนี้คือเดินเข้าไปเฉียดๆไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ครับ ห้ามเด็ดขาดครับ
ห้ามเด็ดขาด
รถน้ำก็ขวางขวางกันอยู่นะ
งั้นผมไปยืนตรงนั้นแล้วผมเอากล้องซูมเข้ามาได้ไหม
จะทำคลิปแบบไหนครับนี่
เออทำคลิปท่องเที่ยวครับ
โอ้ยังยังอย่าเพิ่งครับ ก็มันต้องได้รับอนุญาตจากนายผมก่อน
ช่วงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยนะครับ ก็ปัญหาเรื่องโรคระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ยังระบาดอยู่ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ประเทศไทยแม้แต่จะคุมได้ก็ตามนะครับ การเข้าไปเยือนปราสาทตาเมือนธมเนี่ยก็เข้าไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าปราสาทนี้เป็นปราสาทที่ใหญ่แล้วก็ตั้งอยู่ตรงแนวตะเข็บชายแดนพอดี ก็ ทหารก็ไม่ไม่ยอมไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้าไปชมได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยก็จะเข้าไปชมกันได้ ซึ่งปราสาทนี้ก็เป็นปราสาทตั้งอยู่ที่ช่วงตะเข็บชายแดนพอดีครับ ก็ได้แต่ยืนดูห่างๆแล้วเอากล้องซูมเข้ามานะครับ ก็อดเข้าไปเที่ยวเลยนะครับ นี่ก็ดูอยู่ห่างๆกันแล้วกัน แล้วก็ดูภาพถ่ายไปนะครับ ปราสาทตาเมือนธมเข้าไม่ได้ครับช่วงนี้
คือมาปราสาทตาเมือนธมเนี่ยก็เข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีปัญหาความมั่นคง ทั้งโควิดทั้งปัญหาชายแดน แย่งชิงกันระหว่าง สองประเทศนะครับ อ่ะเราก็เลยเที่ยวไม่ได้ต้องกลับนะครับ ขากลับนี่ก็ตามแสงละสวยถนนสวย อ่ะ ขับไปเรื่อยๆเราจะไปปราสาทตาควายซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็ไปไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าจะลองไปดู เที่ยวปราสาทไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาดูป่าก็แล้วกัน
ถนนช่วงนี้ป่าสองข้างทางก็สวยงามตามแสงตะวันเลยครับ
ถนนสวย
สวยมากครับ เทือกเขานี้ก็คือเทือกเขาพนมดงรักครับ
ก็จะไปปราสาทตาควายล่ะครับ ปรากฏว่าก็หลงทางกันตาม Google มันว่าเข้าป่าเข้า ดงกันมาเนี่ยนะครับ ถาม ชาวบ้านเขาก็บอกว่ามันก็ไปยากอยู่เพราะว่ามันไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีปัญหาเขตทับซ้อนระหว่าง ไทยกับกัมพูชา ที่ตัวปราสาทตาควายเนี่ยเขาบอกว่าทหารกัมพูชาเข้ามาอยู่ในตัวปราสาทแต่ที่ปราสาทตาเมืองทหารไทยเข้ามาอยู่ในตัวปราสาทเอาเป็นว่า ไทยกับกัมพูชาถือแผนที่กันคนละฉบับ ก็เลยมีปัญหากันมาตลอด เส้นทาง อันนี้ก็ถือว่า ได้มาชมเส้นทางธรรมชาติที่มันเป็นป่ารกชัด มีถนนลูกรัง จะมีระเบิดไหมเนี่ยนะเอามีแต่ฐานปฏิบัติการทหารตลอดแนว เอาเป็นว่าก็อ่ะไปตาม ไปตามเส้นทางก็แล้วกัน คงไม่มีระเบิดนะตะวัน
<laughs> ไม่มีมีมีรอยรถวิ่งอยู่
อ๋อ อ๋อไม่มีรถสวนสักคันหนึ่งอ่ะ อืม ป่าก็รกชัดดีทีเดียว ไม่มีนกกระปูดนกกระยางอ๋อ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 นกอะไรเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
คลิปนี้ผมก็ไม่พยายามตัดต่อแล้วครับ ถือว่าเป็นบันทึกการเดินทางแล้วกันนะครับ
เนี่ยมีคือมันอยู่ในตะเข็บชายแดนนี่ก็เป็นฐานปฏิบัติการตลอดครับฐานปฏิบัติการของ หน่วยหน่วยทหาร
เป็นถนนแห่งความมั่นคงนะครับ ก็ตัดเรียบชายแดน
คนไทยก็คงมาเที่ยวยากนะช่วงนี้เอาเป็นว่าใครไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวก็ผมเที่ยวให้ดูก็แล้วกัน นะ ว่ามัน ชื่อมันก็ ตะควาย เออ
ถือว่านั่งรถหลงป่าไปด้วยกันกับผมแล้วครับ ไปตาม Google แล้วครับ
ควายที่แปลว่ากระบือนั่นแหละ
อย่างนี้คงไม่มีใครอยากมาเที่ยวเพราะทางลำบาก
มันคงมาเที่ยวไม่ได้ช่วงนี้เอาเป็นว่า
ถ้าเป็นผู้หญิงขับมาก็คงแบบไม่กล้ามาหรอกเนี่ย
เออมาคนเดียวก็คงน่ากลัวเหมือนกันนะ
เออไม่ไม่กล้าหรอก
เอาเป็นว่าก็เออ เรามาเที่ยวให้เขาดูไง ก็ดูแล้วก็ไม่ต้องมาหรอก <laughs> ว่ามันมาลำบากเกินแต่ว่า
ใครที่ชอบผจญภัยนะ
เส้นเส้น เออเส้นทางมันสวยนะมันเป็นม
เออ ชอบีผจญภัยอ่ะโอเคเลยแหละ
ต้นไม้เยอะ เออต้นไม้เยอะ
อันที่จริงทางเข้าปราสาทมีอีกทางนะครับ เราหลงมา
แต่ไม่ต้องกลัวระเบิดเขาเก็บหมดแล้วล่ะ อันนี้มันอยู่ในฝั่งประเทศไทย แต่กลางคืนคงไม่กล้าขับมานะ อืม ไม่เหมาะที่จะขับมากลางคืนเป็นแน่แท้ ดูเส้นทางก่อนแล้วกันนะครับว่ามัน มันรกชัดขนาดไหน ครับ เจอเพื่อนร่วมทางหนึ่งคันแล้วครับวิ่งข้างหน้าเรา แต่ว่าไม่มีป้ายทะเบียน
อ้าว ไหนล่ะภาษา
เอ้ามันเข้ามาในค่ายทหารอีกแล้วนี่ สรุปคือเรามาผิดทางหรือเปล่าต้องถามอีกแล้ว
มีรถมีรถ
อ๋อ เฮ้ย มันดูแล้วมัน
เออนี่ไงที่ที่มันบอกนะ
ฐานปฏิบัติการหนองแคมีที่กั้น
ที่ที่มีที่กั้น เออ
อ๋ออันนี้เขาเป็นค่ายทหารอะคันหน้าวิ่งไปได้เราก็วิ่งตามเข้าไปก็แล้วกัน
ใครจะมา
มันคงไม่มีใครมาหรอกนอกจากคุณกับพี่เท่านั้นแหละ
เออ มันเป็นป่าชัดๆเลยอ่ะมันแบบ
ครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางอยู่แนวตะเข็บชายแดนระหว่าง ประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาก็ เอ่อเพื่อจะไปปราสาทตาควายนะครับ ตะวันบอกใครจะมาเนี่ย ก็ก็เป็นครั้งแรกเอ้า
เฮ้ย มีทางลาดยางเหรอ
มีทางลาดยางแล้วจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วตกลง
อ๋อที่อ๋อที่เขาบอกเป็นทางลาดยางไง
เอาแล้วเราจะไปซ้ายไปขวา ตอนนี้มันเกิด เอามันมีทางทางลาดยาง
นี่ปราสาทตาควาย
ไปซ้ายไปขวา อ่าปราสาทตาควายเอาเจอป้ายแล้วอ๋อโอเคคราวนี้เราอ๋อทางเข้าเขาอยู่ทางนี้เราอะมาผิดทาง
มันทางลัดมั้งที่
เออ
Google มาบอก
เรา Google นี่ก็เชื่อถือไม่ค่อยได้บางทีสัญญาณไม่ดีก็ทำให้เราก็ต้องหลงทางกันอยู่นะครับ เอาเป็นว่าทางดีแล้วล่ะ
เป็นทางลัดอ่ะ
ก็ขึ้นไปคงไม่ไกลแล้วล่ะ
ก็บอกทางใกล้สุดไง
จริงๆมันก็ไม่ทรหดอย่างที่เราคิดหรอกเพราะเราหลงทางกันเอง เออ เราไป เชื่อ Google มากไปหน่อยก็ไม่ดีเหมือนกันนะ เออ อ่ะนี่ก็จะไป ปราสาทตาควายแล้วครับถนนเขาก็ดีอยู่ละทางเข้าทางออกอะแต่ว่าเราไปผิดเอง
มันมีทางเมนเข้าไอ้ไอ้เนี่ยไม่ทางฐานทัพครับ ตะเข็บชายแดน
คงใกล้ถึงแล้วล่ะครับเดี๋ยวไปดูปราสาทตาควายกัน
อยู่แถวนี้ เนี่ยลานจอดรถ
เอาถึงแล้วนี่ ลานจอดรถ เขาก็บอกว่าเข้าจุด ลานจอดรถนักท่องเที่ยวจุดเข้าไปไม่ได้นะครับแต่ว่าลองไปสอบถามดูก็แล้วกันเอาขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ไม่จอดรถ
ก็ถึงแล้วครับบริเวณปราสาทตาควาย ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรัก เขาบอกว่าขึ้นขึ้นไปตัวปราสาทไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด ก็ขึ้นได้แค่ไปไหว้พระ เขาบอกตัวปราสาทต้องเดินไปประมาณร้อยเมตร โอ้พระพุทธรูปสวยงามทีเดียว มีหินก้อนนี้เนี่ยซ้อนกันอยู่ ปราสาทตาควายหรือปราสาทกรอเบยกรอเบยที่แปลว่ากระบือนั่นเองนะครับตั้งอยู่ที่ช่องเขาตาควายตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่มีปัญหากันระหว่างสองประเทศซึ่งการเจรจานั้นก็ยังไม่ยุตินะครับเพราะฉะนั้น ตรงบริเวณนี้ก็มีการผ่อนปรนให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมได้แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะครับก็ยังไปเที่ยวไม่ได้ครับ ปราสาทตาควายเนี่ยเป็นปราสาทที่ไม่มีรูปแกะสลักเพราะว่ามันเป็นปราสาทที่ยังสร้างไม่เสร็จครับ เมื่อกี้เราออกมาจากทางนี้เอาเป็นว่าเราก็จะกลับอีกทางนะครับ เนี่ยเราก็ผ่าน ป่าเขาสรุปก็คือขึ้นไปเที่ยวปราสาทไม่ได้เขาบอกว่าเนื่องจากปัญหาโควิดแล้วก็ ปัญหากระทบกระทั่งกันด้วย สรุปก็คือ ดูภาพเอาจาก เก่าๆก็แล้วกันนะครับ แต่เส้นทางเนี่ยโอเคเลยล่ะสวยงาม นี่ดูเส้นทาง
ผมคงต้องจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ล่ะครับก็เป็นการบันทึกการเดินทางเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปเที่ยวตาปราสาทตาควายแล้วก็ไปเที่ยวปราสาทตาเมือนธมไม่ได้ครับชมป่าชมเขาเอาแทนกันแล้วกันนะครับขอบคุณครับที่ชมคลิปมาจนจบสวัสดีครับ